กำลังจะเดิน ผมกำลังจะเดินไปชายหาดนะครับผม ไม่ได้ไกลมากครับ ประมาณกิโลนิดๆ คิดว่าน่าจะเดินไป ถ้าฝนไม่ตกจะเดินได้ครับ กำลังจะเดินขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ก็พยายามจะเดินให้เร็วที่สุดครับ ให้มันพ้นช่วงคิวกลางสะพาน สะพานเราจริงๆคือสูงมากเลยนะครับ เนี่ยครับ สูงมาก ไม่มีคนเดินตามลงมาเลยครับ กลางสะพานแล้วครับ ประมาณแล้วครับ ขออนุญาตเดินต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชายหาดเลยแล้วกันครับ ผมก็พาทุกคนเดินมาถึงแล้วนะครับ My Khe Beach <laughs> อ่านถูกไหม เนี่ยครับ เดี๋ยวข้างหน้า ไป เดี๋ยวเราไปตะลุยชายหาดเวียดนาม ซึ่งเมื่อวานดูแล้วคลื่นสูงมากๆ แต่มีคนมาเล่นเซิร์ฟอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ไป My Khe Beach มีเคบีช เฮ้ย การข้ามถนนที่เวียดนามนี่คือคุณต้องมีศิลปะนิดนึงนะครับ ศิลปะในการเอาตัวรอดนะครับผม ซ้าย อ๋อ รถวิ่งเลนเดียว ไป let's go อันนี้คือชายหาดชื่อดังของเขานะครับ ไม่ใช่ชื่อดังแค่ในเวียดนามนะครับ เป็นชายหาดชื่อดังระดับโลกเหมือนกันนะครับ สวยอยู่นะ ถ้าไม่มีฝนคือจะดีมาก ดูจักรยานให้เช่าสิครับ เป็นระเบียบมาก อุ้ย นี่นะครับ ก็มีร้านขายของมี แต่ติดธงแดงว่าห้ามเล่นนะ แล้วมีศาลเจ้า แล้วก็มีผม My Khe Beach โอ้ยคลื่น น่ากลัวมาก อันนี้ถือว่าเป็นคลื่นที่ สูงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคลื่นบ้านเรา คลื่นบ้านเรานี่คือ basic basic ไปเลยครับ ตรงนู้นคือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูแม่น้ำไอ้เราดูทะเลแหละ เป็นยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมนะครับ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะครับ ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยแหละ ดูคลื่นดิครับ โอ้ย โอ้แต่หาดทรายดีจริงๆครับ โอ้ยนั่งด้วย หาดทรายละเอียดเลย ไม่มีใครเล่นน้ำเลยครับ ก็ดูคลื่นสิครับ คลื่นแรงอยู่นะ สูงด้วยแรงด้วย หาดทรายดีมากเลยนะ อันนี้คือเป็นหาดทรายที่ติดหาดที่สวยงามหาดหนึ่งของของเวียดนามเลยนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกเหมือนกันนะ เพราะว่า อ่าโอ้ ย มี <laughs> มีโรงแรมหลายๆโรงแรมนะครับที่เป็นโรงแรมระดับโลกไม่ว่าจะเป็นฮิลตันมาริออตเชอราตันอะไรนะครับเขาก็มาที่นี่เหมือนกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองเดินดูก่อนเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายดูอีกรอบนะครับ คืออารมณ์ในการเที่ยวตอนนี้ก็เหมือนกับ เที่ยวไปฝนตกไปนะครับ อันนี้ก็ตกอีกแล้ว คือตกทุกๆยี่สิบนาทีตกหยุดตกหยุดเมื่อกี้หยุด ตอนนี้เริ่มตกอีกแล้วครับทุกคนเนี่ยครับคือชายหาด อ่า ไม่ อะไรนะ <laughs> จำชื่อชายหาดไม่ได้อีกแล้ว คือชายหาดไม่ได้อ่าไม่ได้สกปรกแล้วก็ไม่ได้สะอาดมากนะครับไอ้ที่มันมีขยะหน่อยๆนึงเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นหน้ามรสุมเนาะแล้วพายุมันเข้าเนาะมันก็เลยทำให้มีขยะอยู่บ้างน่าจะเป็นแทบทุกๆที่อะครับถ้าเป็นช่วงที่แบบว่า อ่ามรสุมมันก็จะโกยขยะมาหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่คลื่นแรงจริงๆครับ คลื่นแรงมาก มีคนลงไปหาปลาด้วยนะครับทุกคน ไปเราลองเดินดูสักนิดนึง เขาก็จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับว่า ห้ามว่ายน้ำดูจากสัญลักษณ์ no swimming นะครับห้ามว่ายน้ำ อืม no swimming ห้ามว่ายน้ำ แต่คลื่นมันแรงมากเลยนะ ขาวๆนั่นคือเจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน โรงแรมเยอะครับแถวนี้ เนี่ยครับทุกคนทะเลเวียดนามก็เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ทะเลหน้าฝนนะครับ ทำใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองสัมผัสหน่อยนะครับว่าน้ำทะเลที่เวียดนามเป็นยังไงนะครับ ไป ว้าย ทุกคนมันขึ้นแรงมากเลยนะเนี่ย ครับระหว่างที่ผมเดินมาถึงบริเวณต้นสะพานนะครับก็จะมีวัยรุ่นเวียดนามครับที่เขารวมตัวกันทำกิจกรรม อ่าไม่รู้ว่าเป็นการซ้อมเต้นอะไรสักหนึ่งอย่างหรือเปล่า เนี่ย อืม อืมน่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนครับ นี่คือการรำสไตล์เวียดนามนะครับ ว้า สวยงามครับ เขาก็คงเหมือนเหมือนกันกับบ้านเราเนาะถ้ากิจกรรม มีอะไรเงี้ยก็คงหาสถานที่ซ้อมอ่ะ ไปทุกคนเดินต่อ โกโก้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปชายหาดหมีเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูพิพิธภัณฑ์ของดานังต่อซึ่งมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของชนชาติจามหรืออาณาจักรจามเนี่ยครับที่อยู่ในดานังเนาะซึ่งดานังก็ที่ทุกคนรู้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ว่าในพิพิธภัณฑ์เขาโชว์อะไรเกี่ยวกับอาณาจักรของจามบ้างเดี๋ยวติดตามกันไปเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ขอข้ามถนนก่อนนะครับไป ข้ามถนนอีกแล้ว การข้ามถนนที่นี่ต้องโอ้ย ปวดหัวเว้ย นี่นะครับทุกคนพิพิธภัณฑ์ Sixty thousand sorry sixty thousand โอเค นี่นะครับทุกคนได้มาแล้วคนละหกหมื่นวอน thank you เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไร คือจากที่ผมอ่านอ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น คล้ายๆกับอ่า วัตถุที่แกะสลักมาจากหินนะครับ อ๋อ คล้ายๆกับนครวัดนครธมเลยครับ คือเขาก็ได้รับอาณาจักรอ่าเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจาก อ่าวัฒนธรรมขอมเหมือนกันนะครับก็ทุกอย่างก็คือจะจะแกะสลักมาจากหินอะไรเงี้ยครับก็จะมีเทพพวกอ่าพระวิษณุพระ อ่านารายณ์ พระศิวะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแบบพวกราชสีห์อ่าที่แกะสลักมาจากหินอะไรเงี้ยครับ อืม นี่ครับคือ อ่า ยานพาหนะ ของ ของพระนารายณ์สักหนึ่งอย่างเนี่ยครับ อันนี้ก็คือศิวลึง คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ที่พิมายเลยนะครับ ก็จะโชว์หลักฐานเกี่ยวกับพวกหินแกะสลักในยุคของโบราณขอมเรืองอำนาจนะครับ เพราะว่าขอมก็คือกระจายอำนาจมาถึงเมืองดานังเหมือนกันครับ นี่นะครับคือข้างในครับ คือส่วนหนึ่งก็นำมาจากพิพิธภัณฑ์ที่ อ่าแถวแถวหมีเซินนะครับ เออนำมาจากไอปราสาทหินแถวแถวหมีเซินนะครับ อาณาจักรหมีเซินครับ เป็นวัตถุโบราณหมดเลยนะครับ คือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโชว์เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับศาสนาฮินดูนะครับ เขาก็ได้รับอิทธิพล เหมือนกันกับเรานะครับ คือถ้าบ้านเราก็อย่างเช่นอ่านครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนาะแต่ที่นี่คือเวียดนามกลางเนาะดานัง ซึ่งก็ห่างไกลจากกัมพูชาพอสมควร แต่เขาก็ยังได้รับอิทธิพลมาเนาะก็แสดงว่าอาณาจักรกัมพูชาหรืออาณาจักรขอมอะครับก็แผ่อิทธิพลไปเหมือนกัน อันนี้ตัวอะไรครับทุกคน ตัวอะไรครับ อันนี้ช้าง ก็ถ้าใครมาดานังนะครับ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็ มาเยี่ยมชมได้นะครับ โอ้นี่ทางออกนะครับทำไมมันดูอึมครึมจังเลย ร่มรื่นมากๆอะ ร่มรื่นมากเลยครับ มันคือต้นอะไรอะครับทุกคน โหร่มรื่นร่มรื่นเนี่ยทุกคน ทุกคน พอดีผมไปซื้อหมวกเวียดนามมาใช่ไหมมันอยู่ประมาณ สามหมื่น ดองเนี่ยครับคือใบเนี้ยอยู่ประมาณ สามหมื่น ดอง ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบห้า บาทก็ไม่ได้แพงครับเขาทำมาจาก อ่าใบมะพร้าวหรือใบจากผมไม่มั่นใจเนาะแต่ผมลองเอามาใส่ดู ผมว่า มันดีมากๆเลยนะคือมันเบาแล้วก็ ทุกคนดูข้างในดิ คือเขาทำละเอียดมากเลยอ่ะคือเขามีก้านมะพร้าวหรือไม้ไผ่อยู่ข้างในเนาะแล้วมันก็ไล่ระดับตั้งแต่เส้นเล็กๆตั้งแต่ก้านเล็กๆนะอันนี้คือเล็กสุดนะ ไล่มาจนถึงอันใหญ่สุดอันนี้คืออันใหญ่สุดใช่ไหม แล้วมันก็วนกลับไป ทุกคนดูดิ คือเวียดนามเขาทำหมวกแบบนี้แล้วเขาเป็นจุดเด่นเลยนะหมวกแบบนี้มีเฉพาะแค่เวียดนามด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็น สายรัดคางตรงนี้สามารถปรับได้ โดยการปรับตรงนี้ยืดขึ้นยืดลงได้ เนี่ยทุกคนดูดิครับ ทรงนี้คือเราหาได้เฉพาะแค่เวียดนามอย่างเดียวเนาะแล้วก็ ผมว่ามันสวยอ่ะผมคงจะถือกลับไทยด้วยแต่ผมไม่รู้ว่า จะถือกลับยุ่งยากไหมนะแต่ผมพยายามจะเอากลับ ทุกคนดูดิมันละเอียดมากเลยนะแล้วเขาก็มีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับลวดเส้นเล็กๆอ่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือลวดเส้นเล็กๆตัวเนี้ยไม่รู้ทุกคนเห็นไหม เป็นตัวร้อยให้มันยึดติดกับตัวไม้ไผ่ด้านใน เดี๋ยวผมจะใส่ให้ทุกคนดู เนี่ยครับ ดีมากเลยผมชอบมากที่สำคัญคือมันเบามากฝนตกไม่เปียกหัวด้วยนะครับ เออ ชอบชอบโอเคครับสำหรับการรีวิวหมวก ครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งเนาะผมก็อยู่ที่สนามบินดานังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะบินกลับประเทศไทยนะครับเวลาประมาณ เก้าโมงนิดๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นเพื่อนร่วมทาง ในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆทริปนี้เราตะลุยฝนนะครับฝนตกทุกวันไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ตก ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ตอนนี้ที่ดานังฝนก็ยังตกอยู่นะครับโชคดีที่เราเดินทางมาถึงสนามบินก่อน ฝนก่อนฝนที่จะตกนะครับ ก่อนที่จะฝนตก โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม